กันได้เลย
โอเคครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำมา
เข้ามาแล้ว
มา วันนี้ผมก็จะมา stream ในเกมนี้ มา เดี๋ยวดูผมสับท่อให้ดู มาดิ สับท่ออะ นี่สับท่ออะมาสิ มาสิ สับท่อ เขาเรียกว่าสับท่อ สับท่อของแท้ สับท่อ เขาเรียกว่าสับท่อ สับท่อตัดหน้าไปเด้ สับท่อ สับท่อลอดช่อง ไม่สับท่อ มาสิ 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 อืม ว้าโคแมวหล่อน โคโคแมวหล่อน โคโคแมวหล่อน โอ้โห สับท่อ สับท่อ สับท่อของแท้ สับท่อมาสิ มาสิ เอาจัดเอาจริงมาดิ มาดิ นี่สับท่อ โอ้ ตูม สับท่อบ้าอะไรของเออ ของเองวะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ขายดี
สับท่อ
เมื่อวานดีนะดีมากเลยเออยกเกือบเต็มเลยอะเออเป็นเกือบเที่ยงคืน
มา รอบนี้ผมจะไม่พูดแล้ว
ต่อจากร้าน
ร้านสิบสี่ลัง เจ๊เขาไม่หยุดแล้วไง
ไม่หยุดแล้วครับพี่
แล้วก็
เขาหาไม่หยุดแล้ว
สั้นหนึ่งยาวหนึ่ง ผมกลมหนึ่ง ทันปะ จ้ะแล้วก็ผงสองขวด
เป็นอยู่สามขวดครับ
อ่าเอามาเลยก็ได้
มาสิสับท่อ
แล้วก็แสงกลมสี่ขวด
นั่นไง
ไทยใหญ่หนึ่งไทยเล็กสอง คาราบาวนี้เหลือไหมจ๊ะ เก้าสิบห้า
ได้ครับ
จะเอามาหมดเลยก็ได้ เอามาหมด อีกแล้ว แล้วใครให้ดู เอ็มหนึ่งลัง ใครให้ดู ใครให้ดู เนสกาแฟห้าถาดโรบี้แดงสามถาด แล้วก็จ็อกกี้ตัวที่สามารถปะ ก็ตัวที่สามรอบค่ะ กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น อืมเนาะ แล้วก็
เฮ้ยสถิติใหม่เหรอ อุ้ยสถิติใหม่อะไรนะ
แล้วก็
โอ้
L L M อะแดงสองเขียวหนึ่ง
โอเคก็ลาไปก่อนนะครับ ผมก็มาเล่นแค่นี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกด
อะไรลอง
ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ